มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับร่วมกับทางวัดศรีวารีน้อยได้มีการแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลท้องถิ่นอัตลักษณ์ชุมชนสุขไม่จางสามบางสองฝั่งคลองในระหว่างวันที่ 31 มกราคมนะครับจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ที่วัดศรีวารีน้อยครับ ที่ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงสมุทรปราการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นิกสุนทรชัยประธานหัวหน้าโครงการมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติร่วมกับพระครูปลัดวิริยวัฒน์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ใจบุญแย้มยิ้มนักวิจัยร่วมแถลงข่าวนะครับการจัดงานเทศกาลเสน่ห์ท้องถิ่นอัตลักษณ์ชุมชนสุขไม่จางสามบางสองฝั่งคลองในระหว่างวันเสาร์ที่ 31 มกราคมถึงวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ที่บริเวณตลาดชุมชนวัดศรีวารีน้อยรวมจำนวน 2 วัน โดยมีนายสุภมิตร ชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการมาเป็นประธานเปิดงาน ภายในงานก็จะมีนางอารีรัตน์สุนทรสนอ วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการพลตำรวจตรีวสันต์บุญเจริญกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดและเลขาธิการสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ ผู้แทนจากสภาวัฒนธรรมอำเภอบางเสาธง รวมถึงกลุ่มเครือข่ายภาคีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนนะครับครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาจากทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทางนี้งานเทศกาลดังกล่าวนะครับเป็นงานต่อยอดจากโครงการวิจัยของทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติที่ได้รับทุนสนับสนุนจากทางหน่วยงานบริหารและการจัดการต้นทุนการพัฒนาระดับพื้นที่ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นผู้ริเริ่ม โดยมุ่งเน้นยกระดับตลาดน้ำชุมชนในพื้นที่ให้เป็นตลาดวัฒนธรรมชานเมืองที่ประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย โดยในงานก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพบกับผลิตภัณฑ์สินค้าอาหารพื้นถิ่นรวมไปถึงงานหัตถกรรมชมการแสดงศิลปะเชิงวัฒนธรรมและกิจกรรมสาธิตที่เชื่อมโยงเล่าเรื่องถึงวิถีชุมชนสองฝั่งคลองเชิงสร้างสรรค์เพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนและเสริมความเข้มแข็งกับผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมในชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปครับ